อ่า อ่าโม้ไว้เยอะร้องระงมอ่าก็ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายฝั่งนึงก็บอกว่า
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวนี้ดีใจกับผลเสมอแล้วเหรอ
อ่า
โอ้ต้องต้องมาแบบโอ้ดีใจกับผลเสมออีกฝั่งนึงก็บอกก็โม้ไว้เยอะก็เป็นไง
อ่า
ได้แค่แต้มเดียวสมน้ำหน้าก็เนี่ยทะเลาะกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกนะแล้วแฟนอันนี้ไม่แน่ใจน่าเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดแต่ถามว่ายังหนาวอยู่ไหมเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้
แฟนลิเวอร์พูลเขาเล่นเล่นเรื่องหนาวพี่ตุ้ม
เหรอทำไม
หนาวหนาวหนาวได้สัปดาห์เดียวเหมือน เหมือนฤดูหนาวบ้านเราเลย
อืม
เออ
มาอาทิตย์เดียวนะครับเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์เดียวด้วยเดี๋ยวนี้มาวันเดียว
วันเดียว
นะฮะ อ่ะก็แซวกันเล่นๆไป เอ่อแมนยูไนเต็ดล่ะครับวันนี้ถ้าจะมองเก็บในเรื่องดีๆ
อืม
มันพอจะเห็นอะไรได้บ้าง
ก็เห็นทรงไง
อ่า
เห็นทรงคือไอ้การปรับในเรื่องของการ เกมรุกเนี่ยที่เปิดให้แม่นปรับไม่ยากหรอก
ครับ อืม
ปรับไม่ยากเพราะว่ามันมันมันมีทรงบอลในเรื่องของอ่าแนวรับที่มันอยู่กันอยู่กันเป็นแผงแล้ว
ครับ
มันแค่แค่ให้น้ำหนักบอลเท่านั้นเอง มันมีจังหวะให้น้ำหนักวางบอลเท่านั้นเอง
อืม เพราะเกมรับของแมนยูไนเต็ดมันไม่ได้ล่นไป
อ่า
ไม่ไม่ได้ลงไปต่ำ
มันไม่ได้มีพื้นที่แบบ
อ่า
เออไม่ใช่แล้ว
เล่นยากอ่ะมันใคร
มันมัน
เล่นรับในแดน
รับไม่ได้แล้ว
อ่า
หรือ
มันไม่เหนื่อยเพราะมันช่วงช่วงระยะห่างที่มันรับมันอยู่ใกล้กัน
อ๋อ อ่า
มันอยู่ใกล้ไม่เหนื่อยแล้วก็วันนี้ก็ริมเส้นก็ช่วยลงมาเล่นอันโทนี่ช่วยรับช่วยอะไรหมดเลย
อ่าเนี่ย
ใช้ได้นะอันโตนี่นี่
เหลือแต่จังหวะ ต้องเข้าใจว่านานๆเนี่ยนานๆเขาจะได้เล่นจังหวะแบบนี้
เขาทำนะ เล่นเกมบุกเลย
ได้บุกแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่จังหวะเรื่องของการเปิดที่ นิดหน่อยวันนี้
อ่าอ่า
อ่าเล็ก
นิดหน่อยจังหวะมีให้เห็นแล้วมีให้เห็นแล้ว
ครับ
แล้วน่าพอใจอยู่เหมือนเกมชนะเชลซีน่าพอใจ
อืม อืม
อ่าอ่า